ฮะ
สวัสดีค่ะ
เออแต่ขนมปังอ่ะ
ชื่อ จารุชาค่ะ เห็นไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อ เอิญค่ะ มาอยู่ห้องมห้าทับเก้าเมื่อปีที่แล้วอยู่มสี่ทับทับเก้าค่ะ
พับเลยนะ
ทับเก้าค่ะ ทับเก้าค่ะ ตามมาค่ะจะพามาดูในห้องนะคะ ว่ามีเพื่อนๆอยู่ทั้งหมดกี่คนนะคะทายดูสิคะว่ามีเพื่อนๆอยู่ทั้งหมดกี่คน
ไม่เลย
ค่ะ คนที่อัดอยู่ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อนัตยาสุจริตพงษ์ชื่อเล่นชื่อแอม
เพื่อนๆคงอยากเห็นหน้าใช่ไหมคะ
ไม่อยากเห็นหรอก
ยายเขารู้ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน
ตามเข้ามาตามเข้ามา มารู้จักกับนัชชากันดีกว่าค่ะ ที่นั่งกินมะม่วงอยู่ตรงนี้นะคะชื่อว่านัชชาอากาศชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์นค่ะ
ไม่ว่าง
ใบนะ
ใบเฟิร์นค่ะ
ฟันนี่จะเฉาะอยู่แล้ว
ง่วงไหม
คนนี้ไม่ไม่ใช่ค่ะอันนี้พันโลงของห้องอะ
ฮัลโหล
โบมแนะนำตัวหน่อย
โอ้ยอายเลยอย่าอย่า อายมาก
ทุกคำพูดของคุณโดนอัดไปแล้วนะคะ
เล่นเสียงเปล่าเล่นเสียงเปล่า
หันมา น่ารัก หันมา
เฮียเฮีย
น่ารักอะ
เฮียเฮีย
น้องหนึ่งอะ
เฮีย
แอม